สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ โอมจ๋า
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับช้างคูบูกับข่าวเป็นไงบ้างกับงาน
ใช่ครับผม The New Experience of Chill ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
อ่า
เพราะว่าอันนี้คือเป็นงานที่ผมได้ไปนั่งล่องเรือใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ผมยังไม่เคยเลยอ่ะ
อ่ะเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยล่องเรือเลยเหรอ
ใช่ไม่แบบถ้าเจ้าพระยาแล้วแบบดินเนอร์อย่างเงี้ยไม่เคยเลย
เออ อ่าฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะกับการที่ได้มาร่วมงานกับทางช้างคูบูครับ
ดีใจมากๆครับ ก็ขอบคุณทางช้างมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ให้ผมไปสนามบุรีรัมย์แล้วใช่ครับผม
อ่า อ๋อพูดถึงสนามบุรีรัมย์ก็ตอนนี้เริ่มมาแข่งเรื่องแข่งรถ
ยังไม่เชิงครับ ยังไม่เชิง
อ่าฮะ อ่ะทำไมเรามีความสนใจในเรื่องกีฬาแบบนี้อ่ะโอ้กีฬาความเร็ว
คือ ผมอะหลังจากที่ผมไปกระโดดร่มมา ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่ผมเคยกลัว
อ่า อ่า
ให้มันกล้าก้าวข้ามผ่านไว้ได้ เพราะว่าตอนนั้นคือ
อ่าฮะ
ผมก็ไม่กล้าโดดร่มเพราะมีความกลัวความสูงไงพอมันกล้าทำแล้วแบบเฮ้ยมอไซค์อะเราไม่เอาเลยอะแต่พอแบบเราได้โดดร่มมาแล้วเราแค่รู้สึกว่า
อ่า
สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าลองทำดู
มันไปทัชใจอยู่เลยคือแบบพอผ่านตรงนั้นเรามีความกล้ามากขึ้นในการที่จะทดลอง
ใช่ แล้วก็สิ่งที่ touch ใจกว่าที่ทำให้ตอนแรกคือแค่อยากขี่บิ๊กไบค์แต่สิ่งที่ทำให้
อ่า
touch ใจชัด
เออครับ
<laughs> สิ่งที่ทำให้ touch ใจกว่าคือตอนที่ไปสนามอะครับแล้วเจอน้องอายุประมาณ10 ขวบแล้วเขาก็เทเข่าลงพื้นได้
อืม เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องโหดมากเลยอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่เราจะแบบ
เออ
เฮ้ยเราต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่มันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งกีฬาแข่งรถเดี๋ยวนี้คนก็จะมานิยมกันมาแข่งความเร็วกันมากขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างล่าสุดก็คนไทยก็ได้
เออ
MotoGP ขึ้นโพเดียม
เออแสดงว่าเราก็ติดตามอยู่
ที่บุรีรัมย์ ใช่ครับ ได้ครับ
แสดงว่าเราก็ติดตามอยู่กีฬาแข่งรถ
ใช่ครับ
มันจะมาดู
ใช่ครับ ครับผม
อ่า
จุดเริ่มต้นก็คือไม่มีอะไรเลยครับ เลื่อน IG แล้วก็เห็น Reels อันนึง
เออ
ที่เป็นคนใส่ชุดดำขี่รถสีดำเท่ๆ อยากถ่ายวิดีโอแค่นั้นเลย
เออ เออก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์เลย
จุดเริ่มต้นแค่นั้นเลยครับ
แสดงว่าคิดไม่นาน
คิดใช่ครับคิดไม่นานตอนนั้นน่ะคือถ่าย
เออ
Wednesday Club
อ่า
เออ
กับพี่นานิ
จ้ะ
อ่า
ขอพูดชื่อเลย
เออ
<laughs> แล้วพี่นานิตอนที่เล่น F4 แกก็เป็นแบบเหมือน character เป็นมอไซค์
อ่า
แล้วเขาก็เหมือนเขาชอบด้านนี้เขาก็เลยเหมือนว่าเออให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องราคาเราหนักใจบ้างไหมตอนนั้น
ก็จริง ๆ ถามว่าถ้าเป็นสิ่งที่เรารักเราก็สู้นะ ใช่ใช่ใช่
ก็คือแบบว่าพร้อม
แต่ไม่ได้หนักมากขนาดแบบเวอร์ครับผม
ราคาไม่เวอร์
ไม่เวอร์ครับไม่เวอร์ครับ
จริงได้ถ้าลองเอาลงสนามบ้างยังเอา
ลงไปแล้วครับ
เออเป็นไงฮะ
ดีครับ
เออ
แบบว่าคู่คืนนะเออ
<laughs> ลงไปแล้วครับใช่ใช่อ่ะถ้าเอาตรงๆเลยล่าสุดก็เพิ่งลงข้างทางไป
เออเอาจริงเหรอเออเรากลัวไหมเราเป็นนักแสดง
ใช่จริง คือเรามี safety เราใส่ safety ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
เอออ่า
แต่ว่าเราไม่เป็นอะไร
อ่า อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารถก็แฮนด์หัก
เออ
ใช่มีคนถามอยู่ทำไมแฮนด์หักครับลงข้าง
เหรอ เออ
พอ test แล้วอยากปรับตรงไหนไหมล่ะอยากแต่งปรับ
ทางไป อะไรนะครับ มันต้องทำขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าอย่างแบบล่าสุดพอไปลองขี่ในสนามมา
อ่า เดี๋ยว อยู่
สายเบรกก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายถัก เพราะว่าอันเดิมมันกลัวจะใช้ไม่พออะไรเงี้ยครับใช่
อ่านี่ที่บ้านห่วงไหมโอเอาจริงๆ
ห่วงห่วงมากๆแต่ว่าเหมือนเราอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
คือผมก็พยายามอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบมาแบบขี่เร็วอะไรนะ
อ่า
เราไปขี่ในสนาม
อ่า
เรามี safety ครบ
อ่าใช่
แล้วก็เวลาบางที่ผมไปสนามอะผมเอาพ่อผมไปด้วยเลยนะ
เออ
ให้ป๊าป๊าไปดูเลย
เออ
แล้วก็นั่นแหละล้มโชว์
เออ <laughs>
ใช่ครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรา safety พร้อมแล้วมีสติเราก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
หาโค้ชมาสอนจริงๆจังๆเลยไม่แบบว่าเอาเป็นนักแข่งเอานักแข่งเลย
จริงๆครับ ก็อย่างล่าสุดได้ไปเจอนักแข่งมา
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับพออายุเท่ากันก็คุยกันเป็นเพื่อนได้แล้วก็นั่นแหละเขาก็โค้ชผมเต็มที่เลย
จริงๆพอเล่นแบบนี้แล้วมันมีฝันแบบคิดถึงอยากจริงจังแบบว่าทีมชาติเอออะไรอย่างเงี้
เออก็ ยังไปเป็นนักแข่งเออ
ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ก็อยากลองแข่งอยากลองเก็บประสบการณ์ดูว่าเอ้ยการที่เราไปอยู่ในสนามแข่งเป็นยังไง
ยไหม อ่า
feeling ของการที่เราจริงจังกับสายเนี้ยเป็นยังไงแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ
อ๋อจริงจังเนาะเออ
ใช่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 
ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้อยู่เขาเรียกรุ่นอะไรซีซีไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ขับ R6 อยู่ครับ600 ซีซีครับใช่ครับ
ความรู้สึกของการที่แบบได้บิดได้อยู่ในสนามโอมันเป็นยังไง
มันฟินมากเลยครับพี่มีความสุขมากเลย
มันเป็นยังไงอธิบายให้พวกพี่ฟังหน่อย
มันฟินมากเลยอ่ะมัน
ลมปะทะหน้ายังไง
มันไปกับความเร็วนะ
ใช่ มันเป็นความเร็วแต่คืออย่างน้อยๆผมจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเรา safety
อ่า
ไม่มีใครมาปาดไม่มีใครมีแหละแบบคนที่ขับด้วยกันแต่ไม่มีอะไรที่แบบ คือทุกอย่างเราจะสามารถ control ได้ด้วยสายตาเราด้วยสติเรา
ครับ
นึกออกไหมฮะใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
เออ
feeling มันดีมากเลยครับ
อ่า
เออ
มันไม่เหมือนขับรถเลยนะจริงๆทำไม
หลงไหลจริงๆแหละ
เออทำไมเราลงไหลแล้วเริ่มลงไหล
พูด
เออ
ใช่แล้วแฟนคลับบอกว่าเนี่ยโอมมาว่างๆเดี๋ยวแบบมีเวลามีรวมพลมาเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆแล้ว เออ
เออ
แต่ผมว่าเนี่ยนิทานก่อนนอนเลยอ่ะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเกิดแฟนคลับ
ก็ถ้ามีโอกาสครับผม ใช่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 อยากอยู่ครับอยากอยู่ครับ เร็วๆนี้ก็คิดอยู่ครับ
อ่ะจากจะเป็นนักแข่งท่านหนึ่งแล้ว
นิดนึงก็ได้ครับ
เป็นนักแข่งแล้วจะเป็นดาราอยู่ไหมจะเล่นละครไหม
เอาดีกว่า
อันนี้ขอเป็นงานหลัก
แล้วตอนนี้โอ้แบ่งเวลายังไงคะในการแบบหางานแล้วก็
ก็ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับเรื่องแบ่งเวลาก็เป็นปัญหาสำหรับผมประมาณหนึ่งเหมือนกันสมมติว่าวันนี้ผมทำงานแล้วพรุ่งนี้ผมว่างผมไปขี่รถนะ
อ่า
แล้วมันก็ยมมันก็เหนื่อยมันก็โทรม
อ่าเออ เออ
แล้วก็นั่นแหละก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะหาวิธีทำไงได้ให้หลับเร็วขึ้นแล้วก็ทาครีมให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็
เออ
มัน balance ยากจริงๆครับ
อ่า
เพราะว่าพอเราหลงไหลไปอ่ะเราเหมือนเราทุ่มทุกอย่างลงไปกับมันเหมือนกันแต่เราไม่ทิ้งงานเราต้องมาทำงานตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่า
คือรับผิดชอบทั้งสองอย่าง
ใช่ครับผมแต่ก็เป็นความท้าทายเราดีเพราะว่าจากที่เราแบบ เคยมีเวลาว่างชิลๆมันก็กลายเป็นว่าไม่ชิลแล้ว
อ่า
เราต้อง
เรามีเป้าหมายใหม่ละ
ใช่มีเป้าหมายใหม่แล้วเราต้องเหมือน active ขึ้น ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ